วิเศษสุขนคร บนถนนประชาอุทิศ 90 โครงการใหญ่ใจป้ำที่ซื้อบ้านแถมกันสาดมาให้พร้อมไม่ต้องติดตั้งเพิ่ม โครงการใหญ่ในย่านนี้ มั่นใจเลือกใช้กันสาดไฟเบอร์กลาสแท้ 100% ตราดีไลท์ กันสาดมาตรฐานออสเตรเลียจากบริษัท Ampelite มาครับมาทำความรู้จักกันสาดดีไลท์ลอนเรียบ two in one สีชา ที่โครงการวิเศษสุขนครเลือกใช้กันครับ กันสาดดีไลท์ลอนเรียบ two in one สีชา ให้แสงธรรมชาติส่องผ่าน 10% ด้านล่างแผ่นสีขาวสวย ช่วยให้บ้านดูสว่างไม่มืดทึบ ด้านบนสีชาเสริมความเท่ให้กับบ้านได้อย่างลงตัว และที่สำคัญกันสาดดีไลท์ไม่ว่าจะลอนไหนมาพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งครบชุด คุณเจ้าของบ้านดูคลิปจบ สนใจกันสาดดีไลท์ทักแชท add ไลน์หรือโทรสอบถามได้เลยครับ เจ้าหน้าที่ของเรายินดีให้บริการครับ
กันสาดตราดีไลท์ กันสาดที่ยกระดับความสวยงามให้กับบ้านที่คุณรัก